สวัสดีครับ พาพี่น้องเดินทาง ตอนเช้าๆที่ภาคใต้ครับพามาชม บรรยากาศภาคใต้ เดินทางขึ้นกทมครับตอนเช้าๆ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน นะพี่น้อง ชมบรรยากาศถนน บรรยากาศ หนทางทางภาคใต้ด้วยกันครับ นะพี่น้องไป บรรยากาศตอนเช้าๆครับผม นี่ น้อง โอ้ก็มาเลาะซื้อของภาคใต้ครับ พาพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับเด้อบรรยากาศตอนเช้าๆกับบรรยากาศถนนทางภาคใต้เป็นจังได ถ่ายทอดสดให้เบิ่งตอนเช้าๆบรรยากาศเช้าๆนำกันครับผม ร่วมเดินทางด้วยกันครับ นี่เนาะ นี่ภาคใต้ครับ นี่มันคือบ่เที่ยงวะเนาะ ใช่ไหม ขากล้อง วางขากล้องบ่ได้พี่น้อง ไม่ได้ถือเอา บรรยากาศตอนเช้าๆครับผม เดินทางนำกันเด้อ อากาศตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน สวัสดีสำหรับผู้ที่เข้ามาแล้วครับ ตอนเช้าๆก็มาขับรถขับลานำกัน ตอนนี้ก็อยู่ชุมพร นี่อยู่ชุมพรครับ หมายปลายทางของเราก็นู่นแหละ กรุงเทพมหานคร มาเบิ่งบรรยากาศ ถนนทางทางภาคใต้ตอนนี้ก็ ถนนเฮ็ดใหม่ครับผมก็ถือว่าแล่นดีเด้ ระบบการขนส่งขนส่งภาคมวลชนก็โอเคครับรถสิบล้อก็ รถขนส่งก็หลายอยู่ครับ ฝนลิ้นๆจักหน่อย มาขับรถ ชมวิวด้วยกันเด้อ พี่น้อง อยากพี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆนำกันครับผม ถนนหนทางทั้งภาคใต้เป็นจั่งใดทางภาคใต้ของประเทศไทยเป็นยังไงนี่แหละครับ เบิ่งไปเรื่อยๆกับเสี่ยโอ๋เด้อไลฟ์สดให้เบิ่ง ภาพชัดเจนบ่ก็คอมเมนต์มาได้ครับ นี่กำลังสิฮอด สี่แยกอุดมศักดิ์ ชุมพร ถนนเฮ็ดใหม่ครับบ่ได้ผ่านสี่แยกแล้วก็เป็นขึ้นสะพานออกขึ้นสะพานออกข้างเลยครับ ขับรถขับรถเล่นด้วยกัน พี่น้อง ถนนหนทาง ถือว่าโอเคอยู่ครับ แลสบาย ออกเดินทางเดินทางแต่เช้าแหน่จักหน่อย จะได้ฮอดบ้านเรา ตะเว็นครับผม จากชุมพรไปก็ ห้าร้อยกว่าโลครับห้าร้อยหกร้อยโลบ่เกินฮอดบ้านเราหกร้อยกว่าโลครับ ไปเรื่อยๆ วิ่งไปเรื่อยๆ ภาพถนนหลังฝนตกก็สิแฉะๆจักหน่อยครับ นี่ถนน จืดแฉะๆจักหน่อย ออกสายแหน่จักหน่อยรถหลายครับ มันก็อาศัยออกแต่เช้า คืนก็นอนพักผ่อน อยู่ทุ่งตะโก มาบ่ไหวครับกลางคืน อันตราย พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆนำกันครับถนนหนทาง เบิ่งว่าภาคใต้เราเป็นจั่งใด ชุมพรประตูสู่ภาคใต้แต่อันนี้เราขับขาขึ้นแล้วครับ ซ้ายมือนี่ก็ขายพวงมาลัย เรียกไปทางนั้นจักหน่อยนะ เออเออมันกลางๆ กลางๆจักหน่อย ครับ ขับรถไปด้วยกันมาดู บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนทางภาคใต้ เป็นถนน สลับเขาเล็กน้อย ต้นไม้ก็หลายครับทั้งนี้ ต้นยาง อากาศที่ เป็นเย็นๆเล็กน้อย ตอนนี้อุณหภูมิภายนอกก็อยู่ประมาณยี่สิบสี่องศา ในเวลาประมาณตอนนี้เวลาประมาณหกโมงห้าสิบห้านาที ไปเรื่อยๆครับ เขาเขาแน่ละ เป็นหมอแน่ อากาศเย็นสบายครับตอนเช้าๆ อากาศเย็นสบายเลยยี่สิบสี่องศานี่ก็คือว่าเย็นครับ ไอ้เมื่อกับบรรยากาศพระเพิ่นเดินบิณฑบาตครับนี่ มีหมอกพี่พี่น้องเห็นบ่หมอกพูนหมอก เช้าสิมีหมอกเด้ครับ ภาคใต้ก็มีหมอกเด้อ เอามาแล้วก็ทักทายกันได้เด้อครับ ทายคุยกันได้นู่นเขาหน้ามีหมอกในเมืองพร้อมพี่น้อง มากับรถคู่ใจถึงไหนถึงกันเจ้ารีโว รถประจำตำแหน่งครับผม ไปไหนไปกัน รีโวนี่ก็เจ็ดปีแล้ว อยู่กันมาเจ็ดปีแล้ว ขึ้นเหนือล่องใต้ไปเบิดสมองทุกบอลครับผม ไปทุกที่ เดินทางหาเงิน มีพาพี่น้องมาขับรถนำ ขับผู้เดียวมันก็เมื่อยมีหมู่อยากมีหมู่ขับนำครับผม สายมือเขานี่ก็ศาลกรมหลวงชุมพร เดินทางปลอดภัยเด้อ ไป เอฟ ซี มาขับเป็นหมู่ครับผมมาขับเป็นหมู่ เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะนี่เด้อ ตอนเช้าๆ เดินทางนำกันครับ ให้พาพี่น้องไปเรื่อยๆ ซ้ายอีกหน่อยซ้ายอีกหน่อย เออ ฝนตกมาแต่แล้วพี่น้อง น้ำ เจิงนองกับข้างถนนเต็มไปหมด น้ำนองริมตลิ่ง โอ้รถแกเรือแต่ ไม่เห็นเรือเห็นแต่รถแก ไปมีบรรทุกไปนำกัน พระอาทิตย์ยังพอได้ขึ้นครับ โอ้หมอกว่ะ หมอกลอยเทิงเขาครับ อากาศเย็นสบายดี ภาคใต้ นี่เราก็ออกชุมพรแล้วครับ ออกชุมพรมาแล้ว สถานีต่อไปก็ บางสะพาน บางสะพานน้อยบางสะพานใหญ่ทับสะแก พี่น้อง พี่น้องมาชมถนนทางภาคภาคใต้นำกันนะครับ ขับรถเป็นหมู่เด้อ ออกมาแล้วไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอ้ ตกถนนลื่นระวังกันด้วยเด้อ พี่น้อง ส่งยามมื้อเช้าสิบางๆแหน่จักหน่อย ขับง่ายครับ ใช้ความเร็วพอประมาณ บ่เร็วหลายรถเราหนัก ได้ปะ บ่สั่น โซ่ก็ใช้สิบสี่ Pro Max เด้อครับถ่ายพี่น้องเบิ่ง ลงทุนสูงอีหลีครับเพื่อเพื่อ เอฟ ซี เพื่อพี่น้องครับผม สิบสี่ Pro Max ก็โอเคแล้วเนาะพี่น้อง ภาพคมชัดอยู่ดอก ญาติพี่น้องตาลายซั่นดอกหวา ออกฝนมาน้อยก็ล้างกระจกจักหน่อยพี่น้อง เออ ที่ฝ่าวินเวียนหัวเด้อพี่น้องเด้อขับรถจังซี่แหละครับการขับรถขับลา ก็เหมือน ขับไปนำกันครับผม พี่เบิ่มพี่เบิ่มเบิ่มใหญ่ข้างหน้าเฮารถ จะไปใกล้นะครับ ไวไฟนะครับไวไฟ คันนี้ พี่เบิ่ม จุดไวไฟ เพื่อนร่วมทางครับผมพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ของเรา เราน้องเล็ก เห็นพี่น้องเห็นหลายรูปแบบครับ ตั้งแต่เช้า ท่าแซะสิบกิโลพี่น้อง ว่าท่าแซะแล้ว ข้างทางนี่เต็มไปด้วยป่าไม้เลยครับผมนี่ซ้ายมือขวามือนี่ ต้นหมากแน่ ต้นมะพร้าวแน่ต้นยางแน่ ต้นปาล์มแน่ครับผมโอ้ ต้นไม้หลายอีหลีทางใต้นี่ ร่มรื่นครับ ทางไปพุ่นละ ท่าแซะสิบสามโล ยิงตรงอย่างเดียวครับถนนสายเอเชียของเรายิงตรงอย่างเดียวหมายเลขสี่ โอ้เหนียวมาอีหลอกกัน ใช่มือนี่ ใช่มือนี่เสี่ยโอ๋เคยทำคลิปนะครับ เก็บอีหลอกข้างทาง บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย ใช่เนี่ยใช่เนี่ย เออมันออกขวาแต่นะ <laughs> ช้างแต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มแช่ขวาเราก็ออกซ้าย อับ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 อ่าพี่เบิ่มจะออกซ้ายเราก็ออกขวา โอ้ทางเดียวกันเลยวะหยุดยา ยาหยุดยา ตกจักหน่อยพี่น้อง ดินดินเนี่ยจะโดนแจ๊ด ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย เออ อย่ามาขวาเยอะสิ ขากล้องขากล้องเริ่มเมื่อยแล้วครับขากล้อง <laughs> เออพี่น้อง ได้ชมบรรยากาศ ชมถนนหนทางดีๆขากล้องก็เริ่มจับเริ่มสั่นแล้วขากล้อง เริ่มเห็นแสงแดดจักหน่อยแล้วครับ แสงแดดจักหน่อยแล้ว ไม่หลายครับพี่น้องทางภาคใต้นี่ โอ้ ถนนหนทางก็ดีครับ แล่นสะดวกสบาย ก่อนเด้อ นี่ ช่วงนี้จะพาพี่น้องเลาะในจักหน่อยครับผม เดี๋ยวดั้มซิ่งพาเลาะก็ต้องเลาะล่ะพี่น้อง บ่พาเลาะก็บ่แม่นเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะล่ะครับ พาพี่น้องเลาะไปทั่วทิศทั่วแดนนะครับ ไปซุหม่อง เหนือล่องใต้ อีสานกลางตะวันออก เบิด เก็บภาพมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนครับ พาพี่น้องมาขับรถแต่เช้าๆมื้อนี้ รถไปนำกัน บรรยากาศดีครับเนาะ นั่นน่ะยายเฒ่าเบิ่งหยังน้อยายเฒ่า ซ้ายแน่ขวาแน่พี่น้อง คันเราก็ต้องแซงซ้ายครับรถเพิ่นหนัก คันเพิ่นแล่นซ้ายเราก็แซงขวาไปเราก็เข้าซ้ายคือเก่านั่นล่ะ เดินทางกันจั่งซี้ล่ะครับรถเร็วรถช้า หนักเบาก็ วิ่งไปด้วยกันพี่น้องขับรถขับลาอารมณ์อย่าใช้อารมณ์เด้อใส่กันเด้อพี่น้องเด้อ ท่าแซะห้าโล สนามบินชุมพรสามสิบสองโล ผ่านทุ่งวัวแล่น มันคันนอนห้องเมื่อคืนนี่มันคันนี้ ฮอนด้า ท่าแซะฮอดท่าแซะแล้วพี่น้อง เออท่าแซะจังหวัดชุมพร ฝนตกลิ้นอีกแล้วครับ เดี๋ยวก็เจอฝนแน่เจอนั่นแน่ล่ะพี่น้องบรรยากาศทางภาคใต้มันจะเป็นแบบนี้แหละครับ สำหรับไลฟ์สดนี้ก็จะฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับมาเบิ่งข่าวๆขับรถแต่เช้าๆนำกันกับเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนเด้อ ลาไปก่อนนะครับบัดนี้ ว่าคือหมายเอก โอเค สิ้นสุดครับ